สวัสดีครับพบกับพี่ไปอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็พี่ไปนะครับได้คำถามนะครับได้คำปรึกษาเนี่ยจากพ่อแม่มาทั่วประเทศเลยว่าแม้กระทั่งบางคนนะเชื่อป่ะคุณแม่แบบลูกอยู่ในท้องอ่ะก็ปรึกษาแล้วว่าจะวางแผนลูกนะครับเรียนในระบบไหนดีนะครับจากการไปทำ research มานะครับพี่ไปก็จะจัด category โรงเรียนนะครับได้นะครับเป็น 6 แบบดังต่อไปนี้ แบบแรกเลยนะครับก็คือโรงเรียนรัฐบาลนะครับพี่ไปก็คืออยู่ในจุดที่มาจากโรงเรียนนั้นเองนะครับโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยจะบอกว่าข้อดีของเขาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยคือมันมีความวาไรตี้ของสังคมนะครับก็คือว่าจะมีตั้งแต่ลูกท่านหลานเธอเนี่ยยัน ลูกคนทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นความหลากหลายนะครับของฐานะนะครับค่าเทอมประมาณเท่าไหร่อันนี้ทุกคนอยากรู้เพราะจะเป็นคำถามแรกเลยนะครับว่าค่าเทอมนะครับจะอยู่ราวๆ 3,000 ถึง 6,000 บาทต่อปีบางคนบอกพี่ไปไม่จริงค่ะโรงเรียนหนูเท่านั้นค่ะโรงเรียนหนูเท่านี้ค่ะก็จะประมาณคร่าวๆนะครับขออนุญาตอ้างอิงข้อมูลที่ปรากฏนะครับขอบพระคุณเว็บไซต์นะครับ finnomena.com นะครับอันนี้เขาจะมีคำถามเกี่ยวกับ พ่อแม่นะครับเรื่องโรงเรียนเกี่ยวกับลูกเนี่ยเยอะมากนะครับซึ่ง พี่ไปก็จะไม่รวมค่าอย่างอื่นเนาะค่ากีฬาสีค่ากิจกรรมค่าอะไรก็ตามเนี่ยจะไม่รวมมันจะเป็นค่าเทอมอย่างเดียวนะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาเรียนอย่างที่ทราบนั่นแหละนะป.1 ถึงป.6 6 ปีม.1 ถึงม.6 อีก 6 ปีก็รวมๆแล้ว 12 ปีนะครับต่อไปโรงเรียนประเภทที่ 2 คือโรงเรียนคาทอลิกหรือโรงเรียนคริสต์นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ราวๆ 80,000 ถึง 90,000 บาทต่อปีนะครับอันนี้คือหลักสูตรธรรมดาเนาะถ้าเป็น English Program เนี่ยได้ยินมาว่ามันก็จะทวีคูณขึ้นไปอีก 2 เท่านั่นเองนะครับซึ่ง โรงเรียนพวกนี้เนี่ยก็จะได้รับการคาดหวังว่าลูกเราจะได้ภาษาอังกฤษนะครับแต่จากการที่เป็นติวเตอร์มา 10 กว่าปีเนี่ยนะครับก็ ไม่สามารถเปรียบเทียบได้บางทีเด็กโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเก่งฟังภาษาอังกฤษ skill ภาษาอังกฤษดีกว่าเยอะแยะอันนี้พี่ไปก็เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็คาดหวังกับตัวนี้แต่ว่าถ้าถามพี่ไปเนาะก็จะนิดนึงและเป็นบางส่วนเป็นบางคนนะครับต่อมานะครับโรงเรียนประเภทสาธิต โรงเรียนสาธิตคืออะไรพี่ไปเป็นโรงเรียนที่สาธิตเอาวิธีการทำอะไรหรือเปล่าไม่ใช่มันเอาง่ายๆมันเป็นโรงเรียนนะครับที่อยู่ภายใต้กำกับของพวกมหาวิทยาลัยที่มีคณะครุศาสตร์และศึกษาศาสตร์นั่นเองนะครับสาธิตจุฬาสาธิตเกษตรสาธิตประสานมิตรสาธิตต่างๆนะครับสาธิตมช.ตามต่างจังหวัดเนี่ยก็มีหมดเลยนะครับซึ่งโรงเรียนพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะเริ่มนะครับมีการเรียนการสอนบูรณาการเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรของเขาเนี่ยก็จะฉีกไปจากโรงเรียนรัฐบาลทั่วไปหน่อยนะสำหรับค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณ 25,000 บาทถึง 50,000 บาทต่อปีนะครับ ต่อไปโรงเรียนประเภทที่ 4 โรงเรียนทางเลือกนะครับ โรงเรียนทางเลือกคืออะไรพี่ไปฟังแล้วงงจังเลย คือโรงเรียนพวกนี้เนี่ยมันไม่มีระยะเวลาในการเรียนการสอน ไม่มีการกำหนดรูปแบบที่ตายตัวนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่สามารถที่จะออกแบบการเรียนได้นะครับ เหมือน GED ไง ก็คือว่าอยู่ในประเภทนี้เลยนะครับ ออกแบบการเรียนการสอนให้ลูกเราเอง แล้วก็ต่างจากระบบการศึกษาแบบกระแสหลักนะครับ นั่นคือว่าจะมีวิชาหลักแล้วก็เราสามารถที่จะจัด assign นะครับตารางเรียนเราได้เองนะครับ ซึ่งเหมาะกับใครก็เหมาะสำหรับกับคนที่วางเป้าหมายให้ลูก แล้วก็ที่สำคัญประหยัดมากนะครับ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ค่าเทอมไม่มี และมีแค่ค่าสอบอย่างเดียวนะครับ เคยทำคอนเทนต์ไว้แล้วไปตามดูนะ ค่าสอบก็ประมาณวิชาละ 2,300 กว่าบาทถึง 2,400 บาท สอบ 4 วิชาก็ประมาณ ตีเลขกลมๆ 10,000 จบปึ้ง จบม.ปลายเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะมีโรงเรียนประเภท 2 ภาษานะครับ หรือ bilingual นั่นเอง ซึ่งตอนนี้มันเป็นเทรนด์นิยมมากในช่วง 15-20 ปีนี้นะครับ ซึ่ง bilingual เนี่ยนะครับ ก็จะได้เรียน 2 ภาษาควบคู่กันไปนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ประมาณ 80,000 ถึงแสนต้นๆ ต่อปีนะครับ หรือมากกว่านั้น หรือบางโรงเรียนก็ต่อเทอมก็พี่ไปก็เคยเห็นเนาะ 80,000 กว่าบาทถึง 90,000 ก็ยังมีเลยนะครับ ถามว่าจะได้เปรียบกว่ายังไง บางวิชา เช่นวิชาคณิตศาสตร์เขาก็จะมีการสอน math ควบคู่กันไป แต่ว่า สุดท้ายก็ว่างเปล่า เพราะว่า math ก็คือคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นถ้าพื้นฐานลูกเรายังไม่ได้เนี่ยเราไปเรียนควบ 2 ภาษาเนี่ยก็จะไม่ค่อยรอดนะครับ ต่อไปโรงเรียนประเภทที่ 6 โรงเรียนนานาชาตินั่นเองนะครับ ซึ่งโรงเรียนนานาชาติเนี่ยก็คือจะใช้ภาษาอังกฤษ 100%เนาะ จะไม่เหมือนกับโรงเรียน 2 ภาษาข้างบนเนาะ ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 300,000 ถึง 700,000 บาทต่อปี แต่บางโรงเรียนเนี่ยเป็นล้านก็มีนะครับ อันนี้หมายถึงค่าเทอมอย่างเดียวนะ ซึ่งก็จะเป็นระบบอเมริกัน ระบบอังกฤษนะครับ หรือระบบออสเตรเลียนั่นเองนะครับ ก็มีสิงคโปร์ด้วยเนาะนานาชาติสิงคโปร์ ก็จะใช้เป็นระบบการศึกษาของชาตินั้นเนี่ยมาเป็นแกนหลักในการที่จะสอนลูกเรานั่นเองนะครับ โอเค คราวนี้นะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าโรงเรียนหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ของพ่อแม่แล้วก็ลูกแต่ละบ้านนะครับ แต่ว่าถ้าใครนะครับสนใจจะวางแผนลูกยังไงก็เตรียมเงินไว้ให้พร้อมนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันมหาศาล อันนี้แค่ค่าเทอมนะแม่นะ มันยังมีค่าอย่างอื่นเยอะแยะมากมายนะครับ โอเค ก็เป็นเรื่องน่ายินดีเนาะที่เรามีโรงเรียนทางเลือกหรือว่าเป็นโฮมสกูลซึ่งเราสามารถจะสอบเทียบโดยจะกำจัดค่าใช้จ่ายพวกนี้ไปได้เนาะก็ไปย้อนดูนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ใครวางแผนลูกก็เลือกได้เลยเนิ่นๆ เตรียมเงินให้พร้อมนะครับ เงินมาการแสดงไป เงินมาการศึกษาไปก็เช่นกันนะครับ สวัสดีครับ